โอ้เดี๋ยวได้มาเก็บ ดอกไม้ไป บูชาพระ ขอโชคชัยมงคล ท่านชอบดอกไม้ขาว ดอกไม้ที่เราปลูกไว้นี่ มะลิซ้อน หรือดอกพุด ดอกพุด ดอกไม้พุดโอ้นี่ คุณยายทวดนวลเพิ่นเอามาแบ่งเจือให้ปลูกไว้นั่น อ้อยังมีเหลืออยู่ ต้องเก็บไว้ได้บูชาพระ เนื่องจาก ยายทวดนวลเพิ่นแบ่งเจือให้ ต้นใหญ่เลยนะนี่ห้ามมาใครมาตัดทำลายนะ ไว้ไปวัดไปวาได้ ไปบูชาขันตั้งขันหมักเบง ขันตั้งขัน พระพุทธได้นะครับนี่ โชคมงคล ลูกหลาน ฐานเต้าดูเอาเด้อนี่ไม้มงคล ต้นพุทธหายากนี่ ดอกพุธดอกพุธ หายากไม้มงคล ปลูกไว้นี่เดี๋ยวจะมา ตัดเอาไปบูชาพระ ขอโชคมงคลชัยกับเปิ่นเด้อ หลายช่ออยู่ พอดีแล้ว โอเคครับ จะ ไปดูพื้นที่ เก็บกวาดดีๆอีกที แล้วจะนำเจ้า เท้าเข้าร่มเข้า เอาละ เนื่องจาก แดดเริ่มสาดมาละ โอ้ขอถ่ายเอา ทีบโคมไฟ เฮงๆรวยๆเด้อนี่ทีบโคมไฟ สีแดงสดใส ในวันอาทิตย์ เฮงๆปังๆขอถ่ายเอาหน่อยนะครับ โอ้แปะยิ้มแปะมงคล เป็นยิ้ม อย่างมีสุข มีโชคนะครับใครเห็นแปะยิ้มนี่โชคดีเด้อเฮงๆรวยๆนี่ แปะยิ้มโชคดีเฮงๆร่ำรวย เดี๋ยวไปดูพื้นที่กัน โอ้แต่ก็สดใสอยู่ สดใสสว่างสดใสอยู่ โอเคครับ ยังหล่นไม่ลงไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าโอเค อืม อ่าเห็นไหมครับ สดใสแล้วเด้อจุดนี้ สว่างไสวสดใสยองๆเลยนะ คนละอย่างกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับโอ้ปลา โอ้ปลา พุบเลย เป็นแหล่งชุกชุมของปลานะนี่ แหล่งอาหารเห็นไหมเห็นเห็นปลาไหมครับเห็นปลาไหม เห็นลอยอยู่นี่ ปลาครับปลา ข้าพเจ้าก็จะเห็นแค่เป็นปลา ไม่ทำร้ายเพิ่นหรอก เราเห็นปลาก็เป็นปลา เห็นกบก็เป็นกบนะ เห็นนกก็เป็นนก เห็นไหมครับเป็นปลาไหมครับ แหวกว่ายในน้ำ โอ้ โอ้ทองคำ ยังไม่มาเอาเดี๋ยวเอาทีหลัง ฝากไว้ก่อนเด้อทองคำ ทองคำทองคำ เดี๋ยวมาเอาทีหลัง เก็บกวาดก่อน โอ้น้ำไหลเอื่อยๆไหลเยอะ โอ้นี่ปู ปูนาคาเจนเห็นแล้ว โอ้ปูนาคาเจ เดินโซเซไปไหน เฮ้ยไปไหน ปูนาคาเก เจ้าจะเดินโซเซไปไหนเข้าในหลืบแล้ว เข้าในหลืบแล้ว ปูนาขาเจเข้าในหลืบแล้วนะครับ โอ้นี่หอย ห้องรอยการขอโชคมงคล เมื่อคืนนี้ฝัน ว่าเจ้าชาไปบอกโชคบอกหวยแล้วเมื่อคืนนี้ เขาไปในฝันจริงๆนะครับ เด้อชาเอ้ย วันนี้แล้วนะลูกคุณลุงคุณป้าก็ได้ ไปเกาะโชคเกาะชัยเกาะเลข โชครางวัลใหญ่ๆให้หน่อย ให้ได้ ล้านพุ่นละให้ได้รางวัลใหญ่ๆ จะได้พอมีเงินทำบุญสร้างกุศลหา สองตัวสามตัวก็ได้มาเยอะมากมายละ แต่มันบอกพอจะรวย พอจะ ทำบุญให้นะ เอาทั้งทีให้รวยไปเลย ให้ปังๆดังๆเฮงๆ เออ สองตัวสามตัวไม่พอจะรวยนะ เอาที่หนึ่งไปเลย เอาทั้งทีให้ดีไปเลยคุณว่า ซื้อไว้ละครบหมด ก็ใส่ให้ก็พอ เอาเลข ที่หนึ่งไปเลยหนูใส่ให้หน่อย สองตัวสามตัวก็ได้มาเยอะมากมายละ ได้มามันก็ไม่พอจะรวย ไม่กุ้มข้าวหวยเลย <laughs> ไปกุ้มทำบุญอย่างไร เออดีทั้งที่หนึ่งไปเลย ถึงจะ มีเงิน สร้างกุศล ผลทานหา บอกเทวดาให้หน่อยเด้อคุณลุงคุณป้าเจ้าชาก็ได้ ให้ได้ให้ปังให้ดังให้รวย